สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้สองดวงใจเคียงรักนะคะแยกบ้านกันแล้วพระเอกกับนางเอกค่ะความโรแมนติกแน่นๆนะคะกำลังจะมาหาพวกเรานะคะชุ่มชื่นหัวใจกันดีนะคะสำหรับใน episode นี้ก็เต็มที่นะคะมาที่หลัวเซินหยวนพระเอกของพวกเรานะคะที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของความโรแมนติกนั้นนะคะเป็นอะไรเอ่ยนะคะในพล็อตเรื่องละครเนี่ยนะคะคือหลัวเซินหยวนเองเนาะที่ต้องเผชิญความยากลำบากในตระกูลหลัวมาตั้งแต่ที่เขายังเด็กเพราะว่าภูมิหลังของเขานั่นเองนะคะก็ในละครก็ปูทางมาให้พวกเราเข้าใจเขาในจุดที่แบบเขาใช้ชีวิตอยู่ในตระกูลหลัวไม่ต่างจากการเป็นคนรับใช้ของบ้านเลยล่ะค่ะอยู่นอกสายตานะคะของเหล่าบรรดาผู้อาวุโสของตระกูลแล้วก็ยังไม่ได้ถูกจดทะเบียนขึ้นนะคะเป็นเป็นลูกหลานของตระกูลหลัวด้วยซ้ำนะคะในช่วงต้นๆเรื่องแล้วหลังจากนั้นก็เรื่องราวก็เดินมาเรื่อยๆโดยที่เขาก็แท็กทีมกันกับอีหนิงในทุกๆอย่างนะคะปกป้องน้องเต็มที่แล้วก็หลังจากที่รู้ว่าไม่ใช่น้องแท้ๆแต่ก็ยังคงต้องการจะปกป้องอย่างเต็มที่อยู่นั่นเองนะคะก็ยิ่งทำให้พวกเรารู้สึกเอ้ยดีจังเลยทั้งคู่นี้มีความแบบพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็คอยปกป้องซึ่งกันและกันนะคะอีหนิงเองก็คอยปกป้องหลัวเซินหยวนด้วยแต่ก็ตามวิธีการที่นางซึ่งเป็นผู้หญิงสามารถจะทำได้นั่นเองนะคะแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือนะคะของอีหนิงของพวกเราก็ทำให้หลัวเซินหยวนนั้นไม่เพียงแต่สามารถจะเข้าสู่ มีชื่อในลำดับของวงตระกูลได้นะคะก็คืออยู่ในแบบหอบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยของตระกูลหลัวนะคะนอกจากนี้นะคะยังได้ท่านแม่อีกด้วยค่ะนั่นก็คือหลินไหหลูนะคะรับหลัวเซินหยวนนั้นมาเป็นลูกนะคะถูกกฎหมายเลยจะเรียกว่าลูกบุญธรรมได้ไหมเขาเขาใช้คำว่าลูกชายที่ถูกต้องด้วยกฎหมายนะคะของฮูหยินก็คือฮูหยินคนปัจจุบันนะคะของหลัวเฉิงจางก็คือฮูหยินใหญ่เนี่ยก็คือหลินไหหลูนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้สามารถเข้าร่วมนะคะการสอบจองหวนได้คือจริงๆแล้วหวานมักจะเรียกว่าสอบจองหวนเลยแต่จริงๆมันมีหลาย step เนาะมันก็ต้องมีแข่งระดับจังหวัดก่อนถ้าถ้าอยู่บ้านแบบอยู่ต่างจังหวัดก็จะมีระดับอำเภอก่อนแต่ว่าหลัวเซินหยวนในเรื่องคือเปิดมาจวนตระกูลหลัวนั้นอยู่ในเมืองหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นการเนี่ยสอบแข่งกันนะคะในเมืองหลวงแล้วก็สอบเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นถึงวิวัฒนาการของของการสอบของหลัวเซินหยวนแล้วก็เหล่าบรรดาหลานชายคนอื่นๆด้วยในตระกูลหลัวนะคะหลัวเซินหยวนนั้นฉลาดอยู่แล้วแล้วก็มีการแบบขยันเรียนด้วยตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มีอาจารย์ที่ดีด้วยกันถึงสองคนด้วยกันนะคะอาจารย์คนแรกคือเฉินจิวเหิงแล้วก็อาจารย์คนที่สองก็คือท่านอาจารย์ซุนนั่นเองเพราะฉะนั้นเขาเก่งทั้งแบบเก่งในเรื่องของ ของหนังสือหนังหาความรู้อะไรเงี้ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาสอบได้ลวดนะคะ ได้ที่หนึ่งลวดเลยในการสอบทั้งสามครั้งค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็ถือได้ว่าเขามีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะหลายๆคนในบ้านเนี่ยนะคะ จากที่ไม่เคยมองหลัวเซินหยวนมาก่อนก็กลายเป็นว่าเห็นหัวเขาแล้วตอนนี้ก็งงๆกันอย่างที่อย่างบ้านอื่นๆเนี่ยบ้านของบ้านใหญ่เนาะอย่างเฉินหลันเนี่ยก็มองเฮ้ยเก่งได้ยังไงล่ะไม่เคยมีอาจารย์มาสอนนี่นะไม่ไม่แบบเหมือนกับคือไม่เคยเห็นว่าได้มีการเรียนรู้อะไรมาก่อนนะคะก็เหมือนกับทุกคนประมาทแล้วก็ไม่ได้เห็นหลัวเซินหยวนอยู่ในสายตานั่นเองแต่ลูกชายตัวเองนั้นทั้งๆที่แบบเคี่ยวเข็นขนาดหนักก็ยังขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะคะเอาละไม่เป็นไรจุดนั้นผ่านมาเรื่อยๆเขาโดนรังเกียจมากก็ยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เขามากแล้วก็ต่อมานะคะเขาก็ยังคงเป็นคนที่ที่ตลอดตลอดทั้งในช่วงแรกคือเขาซ่อนเขี้ยวเล็บของเขาหมดเลยแต่เขามีปฏิบัติการลับเนาะในเวอร์ชันละครนะคะใส่ชุดดำอยู่หลายครั้งอยู่แล้วก็มีเรื่องราวนะคะที่ผูกเรื่องขึ้นมาให้เต้าเหยียนต้องไปเสียชีวิตอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เต้าเหยียนป่วยจนกระทั่งยอมคัดแบบเขาเรียกว่าอะไรคือเอ่อยอมตายเพื่อให้ลู่เจียวฉีนั้นมีมนทินนะคะเพราะว่าผิดกฎหมายค่ะที่แบบเจ้าหน้าที่จะมาฆ่านักโทษได้อย่างไรแล้วก็คดียังไม่ได้มีการตัดสินจนที่สุดอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นว่าทางด้านของพระเอกนั้นมองหาหลักฐานแล้วก็คิดหาทางแก้แค้นให้กับท่านอาจารย์ของเขานั่นเองค่ะซึ่งอีหนิงเองนะคะณจุดนี้ก็ได้ช่วยพระเอกอยู่หลายครั้งอยู่คือช่วยชีวิตแล้วก็ช่วยในตอนที่พระเอกนั้นน่ะได้รับบาดเจ็บนะคะก็ช่วยรักษาช่วยดูแลทายงทายาจัดหยูกยาให้แล้วก็มาใกล้ชิดกันเรื่อยๆในตอนที่พระเอกของพวกเรานั้นก็จะสอบนะคะอีหนิงเป็นผู้ที่คอยดูแลพระเอกของพวกเราอย่างดีอาหารการกินนะคะสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปสอบนั่นเองค่ะจากนั้นก็สู่เส้นทางการขึ้นสู่ราชสำนักก็หมายความว่าเป็นการไต่เต้าทางด้านอำนาจขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ในราชสำนักในเวอร์ชันละครนั้นนะคะก็จะให้หวังหยวนนั้นโกงโคตรๆเลยเปิดเปิดหน้าออกมาเลยแล้วก็ให้อีกขั้วหนึ่งนะคะก็จะเป็นทางด้านของท่านอิงกัวกงนะคะยืนแยกกันกับทางลู่เจียฉีในเวอร์ชันละคร <laughs> เอาละค่ะก็ทางด้านของหลัวเซินหยวนนั้นนะคะในเวอร์ชันละครก็อยู่ทีมเดียวกันกับว่าที่พ่อตานั่นเองก็ยิ่งทำให้คนดูชอบในความน่ารักเข้าไปอีกนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็อยู่กันคนละขั้วกับทางลู่เจียฉีค่ะแล้วจุดอ่อนของลู่เจียฉีในเวอร์ชันละครก็คือเขา เขาแบบมีอำนาจน้อยกว่าวังหยวนนั่นเองนะคะ แต่ว่าในจุดของนิยายนั้นเขาแทบจะไม่กลัวใครเลยนะคะ เขามีตำแหน่งพิเศษ ไม่เฉพาะแค่เป็นโหเท่านั้น เขายังมีตำแหน่งพิเศษที่ถูกแต่งตั้งโดยองค์จักรพรรดิอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวใครค่ะ แต่พอมาในเวอร์ชันละครเหมือนเขาต้องพึ่งบารมีนะคะ พึ่งอำนาจของหวังหยวน แล้วหวังหยวนมันเป็นตัวโกงนะคะ เพราะฉะนั้นทางด้านของลู่เจียฉีชีวิตน่าจะลำบากมากๆในเวอร์ชันละครเนี่ยแหละค่ะแต่ว่านะคะตัวของหลัวเซินหยวนเองอะทีมเขาเนี่ยแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน ด้วยสมองของเขาแล้วก็ด้วยเอ่อเรียกเรียกได้ว่า tag team กันดี แล้วก็เขาสนับสนุนคนถูกต้องอะนะคะ ที่เป็นแบบตรงฉินในราชสำนักของในเวอร์ชันละครเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาจะไต่เต้าไปจนถึงตำแหน่งที่สูงพอค่ะ สูงพอที่เขาจะแบบว่าเออสามารถจะแต่งเข้าบ้านของอิงกัวกงได้ อันนี้คือหนึ่ง step แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะขึ้นแบบเป็น ถ้าเป็นไปตามนิยายเขาคือจะได้ตำแหน่งราชเลขาธิการก็คือเข้าไปนั่งเป็นหัวหน้าของเนยเก๋อนะคะ แต่ว่าในละครไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อตำแหน่งว่าอะไร เดี๋ยวเราต้องลองไปดูอีกทีในเวอร์ชันละครแต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขานะคะเป็นตัวละครที่จะต้องได้ยืนอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของขุนนางนะคะ อันนี้มันถึงจะเลิศที่สุดนะคะ จะเปลี่ยนรายละเอียดอะไรของพระเอกก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องให้พระเอกของพวกเรานั้นอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของขุนนางที่จะมีได้แล้วนะคะ ขุนนางขั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเขาจึงจะสามารถแบบว่ามั่นใจสุดๆว่าเขาปกป้องผู้เป็นที่รักของเขามากที่สุดเนี่ยได้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือมันเป็นความแบบโรแมนติกของหลัวเซินหยวนนี่แหละค่ะ คือตั้งแต่เริ่มต้นมาที่เขาได้แบบว่าต้องการจะปกป้องอีหนิงมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ที่เขายังไม่มีอำนาจในมือเลย จนกระทั่งเขามีอำนาจในอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของขุนนางนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็เป็นข้อเด่นนะคะ โดดเด่นมากๆในความโรแมนติกของหลัวเซินหยวนค่ะจริงๆแล้วตอนนี้หวานก็รอนะ อยากให้เขาปล่อยแบบ fast มาเลยนะคะ อยากดูแบบเออสิบตอนรวดก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ก็เตรียมเหรียญไว้นะคะสำหรับจ่ายเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ปล่อยมานะคะ จะดูจนจบเลยค่ะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ